นี่คือสภาพความแห้งแล้งของพื้นที่ตำบลวังไผ่ ตำบลสะลงเรือ ตำบลห้วยกระเจา และตำบลดอนสแลบ ในอำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งซ้ำซาก ราษฎรขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค และเพื่อทำการเกษตร เนื่องจากแหล่งน้ำต้นทุนที่มีอยู่นั้นไม่เพียงพอกับความต้องการ ทั้งทางที่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นหนึ่งจังหวัดที่มีแหล่งน้ำต้นทุนจำนวนมาก
คือห้วยกระเจาเนี่ยมันแล้งแล้งมาก คือจนได้ฉายาว่าเป็นอีสานของจังหวัดกาญจนบุรีเลย ถ้าไม่มีโครงการนี้ของห้วยกระเจาเนี่ยน้ำจะอาบจะไม่มีเลย
ก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลชุดนี้นะคะ ที่ทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นนะคะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวอำเภอห้วยกระเจาโดยเฉพาะตำบลห้วยกระเจาและก็ตำบลวังไผ่นะคะได้ความ มีความกินดีอยู่ดีเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มี น้ำกินน้ำใช้ตลอดไป
ฝนไม่ตกสองปี อ่างก็แห้ง ทางเทศบาลต้องวิ่งน้ำใช้งบประมาณของเทศบาลวิ่งน้ำคือไปสูบน้ำจากคลองท่าล้ออู่ทองนี่แหละ สูบมาก็มาใส่ประปาเพื่อให้ชาวบ้านและหน่วยงานราชการได้ใช้ แต่วันนี้มีระบบสูบน้ำโดยกรมชลประทานมาทำให้ก็ทำให้ เทศบาลประหยัดงบประมาณและชาวบ้านสามารถ มีน้ำอุปโภคบริโภค
จากความเดือดร้อนดังกล่าวเป็นที่มาของการดำเนินการก่อสร้างสถานีสูบน้ำพร้อมระบบส่งน้ำและอาคารประกอบโครงการสูบน้ำจากคลองท่าล้ออู่ทองเพื่อเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำหลักคืออ่างเก็บน้ำหนองนาทะเลตำบลสะลงเรืออำเภอห้วยกระเจาซึ่งเป็นความพยายามจัดหาน้ำให้กับพื้นที่ที่แห้งแล้งที่สุดของจังหวัดกาญจนบุรีโดยกรมชลประทานได้พิจารณาหาแนวทางแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเลี้ยงสัตว์การเกษตรที่มีแนวโน้มความรุนแรงมากขึ้นตามที่ประชาชนร้องขอ
ตั้งแต่เดือนธันวาของทุกๆปีเนี่ยทางจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยก็จะประกาศ พื้นที่ของอำเภอห้วยกระเจาเนี่ยเป็นเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งแล้วก็จะมีทุกหน่วยงานของ ในเขตจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนำรถบรรทุกน้ำมาบรรทุกน้ำเพื่อแจกจ่ายให้กับราษฎรที่ที่ท่อเราไปไม่ถึงปีห้าเก้าที่ผ่านมาเนี่ยท่อเราไปถึงทั้งทั้งสี่ตำบล เราก็ลดปัญหาตรงที่เอาน้ำไปแจกจ่ายราษฎรเพราะว่าท่อเราไปถึงตำบลทุกทั้งสี่ตำบลก็ราษฎรก็มีน้ำใช้สำหรับอุปโภคบริโภค
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ได้เข้าไปดำเนินการก่อสร้างสถานีสูบน้ำพร้อมระบบส่งน้ำและอาคารประกอบโครงการสูบน้ำจากคลองท่าล้ออู่ทองเพื่อทำการเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำหนองนาทะเลได้มีการก่อสร้างสถานีสูบน้ำพร้อมระบบส่งน้ำความยาว สิบเอ็ด กิโลเมตรใช้ระยะเวลาในการดำเนินการ ห้า ปีได้ดำเนินการก่อสร้างสถานีสูบน้ำและท่อส่งน้ำสายใหญ่เสร็จเรียบร้อยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ซึ่งเป็นโครงการที่เราสูบน้ำเพื่อที่จะไปเติม น้ำให้กับอ่างเก็บน้ำหนองนาทะเลซึ่งเป็นแหล่งน้ำแหล่งเดียวที่อยู่ในอำเภอห้วยกระเจา แหล่งน้ำตัวนี้ กรมชลประทานเนี่ยวางแผนที่จะก่อได้ดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบัน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาเนี้ยเราได้มีการก่อสร้างสถานีสูบน้ำ พร้อมกับ ตัวระบบท่อส่งน้ำไปเติมอ่างเก็บน้ำหนองนาทะเลเนี่ยซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยดำเนินการเสร็จเรียบร้อยนะฮะซึ่งประโยชน์ที่เกษตรกรได้รับก็คือสถานีสูบน้ำตัวนี้จะสามารถที่จะสูบน้ำไปเติมอ่างเก็บน้ำหนองนาทะเลนะครับได้วันละประมาณ แปดหมื่นหกพัน ลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งตัวนี้จะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำ ในเขตพื้นที่ของอำเภอห้วยกระเจาได้ทั้งหมดนะครับ
ในวันนี้โครงการสูบน้ำท่าล้ออู่ทองสามารถตอบสนองการใช้น้ำของประชาชนทั้งการอุปโภคบริโภคและการเกษตรได้อย่างเพียงพอสามารถสูบน้ำเพื่อเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำหนองนาทะเลได้วันละ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรรมได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ไร่มีครัวเรือนที่ได้รับประโยชน์ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ครัวเรือนคิดเป็นประชากร สามหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ คนนั่นแสดงให้เห็นชัดเจนว่าโครงการนี้สามารถขจัดปัญหาความขาดแคลนน้ำได้อย่างเต็มที่ครบทั้งสี่ตำบลของอำเภอห้วยกระเจาซึ่งก็เท่ากับว่าสามารถลดพื้นที่อีสานเมืองกาญจน์ได้สำเร็จลงหนึ่งอำเภอเลยทีเดียวทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีรายงาน